สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งกับ Gingerhair ARPG ครับ League Start 3.27 นะครับ ตัดสินใจว่าจะกลับมาเล่น Inquisitor อีกแล้วนะครับ Inquisitor Energy Blade นะ วันนี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ วันแรกของ Build นะครับ ใต้คลิปเนี่ยจะมีข้อมูลแทบทุกอย่างที่คุณควรจะต้องรู้ ไม่ว่าจะเป็นวิ่งเนื้อเรื่อง Act 1 ถึง Act 10 อย่างไร คร่าวๆนะครับ POB นะครับหลังจากจบ Act 10 นะครับ ก็จะมี POB ที่ไป Heist นะครับ ผมจะหา Currency ช่วงต้นเพื่อเปลี่ยนมาใช้ของ Unique เพื่อเข้า Build Energy Blade นะครับ จาก Heist ก็จะมี POB ของ Heist มี POB ของ Energy Blade เวอร์ชัน Starter แล้วก็เวอร์ชันอาทิตย์แรกก็คือเวอร์ชัน Ivory Tower นะครับ อยู่ในนั้นทั้งหมด Advanced กว่านั้นนะก็จะอัปเดตใต้คลิปเรื่อยๆเข้ามา ลองรับชมกันได้ Test Build นะครับ มีเวลา test 2 วัน นะครับ ว่าวิ่งเนื้อเรื่องมันยังแข็งแกร่งอยู่ไหม ใช้เวลาอยู่ประมาณ 3 ชั่วโมง ในการวิ่ง 5 act นะครับ ไม่ใช่ 3 ชั่วโมงจบเนื้อเรื่องนะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมเป็นคนวิ่งช้าและทุกรอบมีปัญหาที่ เกิดจาก ความไม่รอบคอบตลอดนะครับ แต่ใน POB เนี่ยก็น่าจะมีรายละเอียดทุกอย่างบอกนะครับ คนที่เอาไปเล่นตามผมเชื่อว่าถ้าเล่น PoE 1 มาบ่อยครั้งพอสมควรนะครับ หรือลีกที่แล้วมีเวลา 100-200 ชั่วโมง ก็น่าจะจบ act ภายในประมาณ 7 ชั่วโมงนะครับ ผมคิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะประมาณ 5 ด้วยบิวนี้นะ เพราะมันจะเร็วขึ้นเรื่อยๆเนาะ มันจะช้าตอน 1 2 3 4 5 จะเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ 6 7 8 9 10 ก็เร็วกว่า 1 ถึง 5 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นจริงๆ มันน่าจะประมาณ 5 ชั่วโมง ไม่รวมคอนเทนต์ลีก นะครับ ตีว่า 7สำหรับคนที่เคยเล่นแล้วนะ แต่อาจจะไม่คุ้นชินนะสำหรับผู้เล่นใหม่เลยก็อาจจะ 10 กว่าๆนะแต่ไม่ใช่บิวที่แย่อะไรขนาดนั้นนะครับ เรามาดูคอนเซปต์ การเล่นคร่าวๆนะครับ ก่อนจะไปดูตัว POB เนาะว่าเล่นยังไงนะครับ ในช่วงแรกเนี่ยเราใช้ Rolling Magma นะครับ Flame Wall Holy Flame Totem นะสกิลที่ห่วยแตกที่สุดในเกมนะครับ Holy Magma Rolling Magma หลายคนสงสัยว่าทำไม เพราะว่ามันเป็นสกิลไฟที่ damage ดีที่สุดในเกม แล้วที่เลเวล 28 นะครับ เราจะใช้แต้มสกิลที่เลเวล 28 อัพ node Rune Binder แล้วเราใช้โทเทมไม่ได้อีกเลย เราจะเปลี่ยนมาใช้สกิลหลักๆ 2 สกิลนะครับ สกิลแรกก็คือ Armageddon Brand ใช้ในการเคลียร์นะครับ และอีกสกิลหนึ่งเนี่ยเลือกใช้เป็นFirestorm นะครับทีนี้คุณมีตัวเลือกนะครับ คุณจะไปสายเขียวก็ได้นะ เขาก็จะเล่นเป็น Desecrate เพื่อ ขุด ขึ้นมาระเบิดนะครับ แต่ผมคิดว่ามันใช้ลิงก์เยอะนะครับ damage มันดีกว่าจริงแหละนะCremation นะครับ แล้วก็นอนสกิลเป็นสีเขียวอาจจะหาช่องยาก เพราะฉะนั้นหลักๆก็เลยใช้ Firestorm ซึ่ง damage ดีเหมือนกัน แต่จังหวะในการทำ damage มันอาจจะน้อยนะ ทีนี้อาวุธของเรานะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราจะใช้อาวุธ ขวานหรือดาบนะครับในมือรองที่ Attack Speed 1.5 ขึ้นไป เหตุผลเป็นเพราะว่าเราจะใช้การเคลื่อนที่โดย Leap Slam นะครับ เป็นหลักจนจบ Act 10 เลยนะหลายคนสงสัยว่าทำไมถึงเลือกใช้ Leap Slam ทำไมไม่ใช้ Shield Charge อย่างแรกนะครับเพื่อ damage นะครับอะไรว่าเพื่อ damage Leap Slam เงื่อนไขคือนะครับใช้อาวุธใช่ไหมครับที่เป็นขวานดาบ scepter Shield Charge เงื่อนไขคือใช้โล่แต่พอใช้โล่ปุ๊บคุณใส่อาวุธไม่ได้ คุณจะ craft mod ที่ผม craft อยู่เนี่ยเข้าไปในอาวุธไม่ได้นะครับ ที่กลาง Act 3 นะครับ เราจะปลดล็อกสูตร craft นะครับที่ Diara Add Fire to Spell นะครับ แล้วเราจะ craft mod นี้เนี่ยให้กับอาวุธของเรานะครับทั้ง 2 อัน เราจะใช้ขวานกับดาบก่อนนะครับ แล้วที่เลเวล 35 จะปลดล็อก scepter อันแรกนะครับที่ Attack Speed 1.5 เราก็จะโยกมาใส่ scepter แทนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะใช้เซตอาวุธนี้ยาวเลย แต่ก่อนนั้นเนี่ยนะเวลาคุณเล่นคุณจะมีอาวุธ 2 เซตนะครับ Advanced สำหรับผู้เล่นใหม่ แต่ลองทำดูนะครับ มันจะทำให้การเล่นแคมเปญของคุณเร็วขึ้นมากๆ ความแตกต่างครับ อาวุธเซตแรกจะเป็น Goathorn นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่มี flat damage นะครับ มันทำให้ spell แรงขึ้น วิธีการดัน damage spell ช่วงแรกมันดันได้ยาก เพราะฉะนั้นเราใช้ Goathorn ทำ damage ไปเรื่อยๆนะครับจนเลเวล 10 พอเลเวล 10 เราจะใส่ Goathorn 2 อันไว้ที่อาวุธหลัก แล้วก็ใส่อาวุธรองนะครับ เป็นขวานหรือดาบที่ attack speed 1.5 เพื่อใช้ Leap Slam นะ แล้วเวลาคุณเล่นก็คือเวลาคุณเดินทางใน map นะครับ คุณก็จะ Leap Slam Frost Blink Leap Slam Frost Blink ไปเรื่อยๆ เจอฝูง mod ก็หยุดทำ damage ด้วย skill อะไรก็ตามใน act นั้นๆนะครับ ตามที่ระบุไว้ในแต่ละ act นะ แล้วเวลาคุณเจอบอส คุณก็จะกดตัว X สลับอาวุธนะครับ มาเป็นเซตWand นะครับ เพื่อทำ damage ยกเว้นว่าคุณเล่นไปถึงจุดที่คุณได้ใน act เนี่ย เดี๋ยวจะมีจุดหนึ่งที่คุณใช้ Grinding Fetish ทั้ง 2 มือนะครับ เพราะมัน attack speed 1.5 เหมือนกันเนาะ เราก็ใส่ Leap Slam เข้าไปใน Scepter แล้วก็ craft add ไฟเข้าไปทั้ง 2 อัน ถึงจุดนั้นเนี่ย คุณไม่จำเป็นต้องสลับไปใช้ Wand ละ คุณใช้ Scepter ทั้งกระโดดทั้งทำ damage ได้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาดู POB กันนิดหนึ่งนะครับ POB จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวที่สำคัญในคลิปนี้ก็คือเป็น POB ของวันแรกนะ ก็คือ 3.27 Fire Starter นะครับมาเข้ามาดูนะครับ จะต้องปรับด้านล่างซ้าย อย่าตกใจนะ มาถึงทำไมมึงเขียน Active เลยนะครับ มีอยู่นะหลาย tree ด้วยกันที่เราต้องดูนะครับ ให้เริ่มจาก Act 1 นะครับ แต้มเลเวลจะมาจากการประมาณการจากการเล่นของผมนะครับ ว่ามันจบ Act ที่เลเวลประมาณเท่าไหร่นะครับวันนี้ก็จะเป็นแต้มที่อัพนะครับ Act 2 นะครับ Act 3นะไล่ไปนะครับ node ที่คนชอบสงสัยกันเยอะว่าอัพทำหาอะไรนะครับ ก็คือ node เกี่ยวกับ minion นะครับ มันจะมี mod สุดท้าย node ใหญ่ส่วนใหญ่จะเขียนว่า node ที่เขียนว่า minion ได้เราได้ด้วยนะครับ Attack Speed คือสิ่งที่เราอยากได้ เพราะมันทำให้เราเคลื่อนที่ไปใน map เร็วขึ้น และเวลาตรงนี้นะครับคือเวลาที่ต่างกันไม่ใช่เวลาที่เคลียร์นะครับหรือเวลา ที่สู้บอส จริงๆ เวลาในการเดินทาง เพราะเกมมันเป็นเกมที่ map ใหญ่ นะเราก็จะให้ความสำคัญกับจุดนั้นค่อนข้างเยอะสำหรับ skill ครับแบบเดียวกันเลยนะครับ คือเราจะมีหลายเซต เราก็ดูตั้งแต่ Act 1 นะครับ Act 2 Act 3 ดูไปเรื่อยๆนะครับ ให้ตรงกับ skill tree ดูทุกอันนะครับ เพราะบางทีมีการเปลี่ยน support นะครับ บางทีมีการเปลี่ยนออร่า สำหรับรอบนี้นะครับ เราจะไม่ใช้ออร่าช่วยอย่าง Clarity Vitality และผมจะฝึกให้คนดูฝึกกดขวดยานะครับ รอบที่แล้วนะบิวนี้เนี่ยผมใส่ Vitality Clarity ไปด้วยทำให้เราฟื้นฟู mana กับเลือด ได้ง่ายกว่า รอบนี้ไม่นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าคุณไม่กดขวดยาไม่เปลี่ยนขวดยา คุณจะรู้สึกว่ามันลำบากกว่าเดิม นะฮะผมไม่ได้อยากทรมานคุณนะ แต่ว่า นะเราจะได้เก่งขึ้นนะโอเค แล้วก็ tree นะครับก็จะไปถึงจบ Act 6 Act 10 นะครับ แล้วก็ต่อไป Heist สำหรับ EB Start นะครับ เราจะ Heist จนกว่าเราจะพึงพอใจ ความพอใจของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับ มีอยู่ 2 ส่วน บางคนก็จะพอใจกับเซตของเซตนี้นะครับ เรียกว่าเซต Budget e-base นะครับ มีของตามนี้ ก็แปลว่าคุณเข้า e-base ได้แล้วนะครับ เข้ามาดู POB ที่ 2 เริ่มเล่น Energy Blade ได้เลยนะครับ ถ้า อยากเล่น Heist C Recipe นานๆ แล้วรู้สึกว่ามัน work นะครับ คุณจะเก็บตังค์จนได้เซต Ivory ก็ได้ แต่ไม่แนะนำนะครับ ทีนี้ วิธีการเล่น Heist นะครับ ก็คือเราเปลี่ยนตัวละครสักครู่นะครับ วิธีการเล่น Heist เนี่ย เราก็จะใช้ ตัวละครของเรานะครับ เริ่มที่เลเวล 60 นะครับ ทุกครั้งที่ level up ถ้าคุณยังเล่นแคมเปญไม่จบ ปกติ 60 เนี่ยควรจะจบแคมเปญพอดีนะครับ แล้วพอจบแคมเปญแล้วเนี่ยก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะ เราก็จะไปที่ ตัวของ Rogue Harbor นะครับ ไปถึง Rogue Harbor ระหว่างเล่นแคมเปญอยู่นะครับ คุณก็จะเก็บ contract ต่างๆมา หรือไม่คุณก็มาที่ Rogue Harbor แล้วก็มาซื้อ
Chatting the time.
contract
Need to keep busy.
นะครับ เราจะซื้อ contract ที่เขียนว่า demolition นะครับ และ lockpick นะครับ เห็นตรง require ไหม require demolition กับ lockpick ซื้อ 2 อัน นะครับ ลืมเปลี่ยนจอนะฮะ ขออภัย มาที่ Rogue Harbor นะครับ เดี๋ยวมาไม่ ถูกโทษที
This is neither the time nor the place.
ลืมพามา นะ warp มานะครับ ถ้ายัง warp ไม่ได้คลิกที่เหรียญนะครับ ต้องเก็บเหรียญจาก map มาก่อนนะ มันจะเริ่ม drop ตอน Act 6 7 8 ขึ้นไปนะฮะ คลิกมาที่ Rogue Harbor ทุกครั้งที่ Level Up นะครับ ทุกครั้งนะ ให้มา
Ahoy there.
คุยกับ NPC นะครับวากาโนตัว นี้นะฮะแล้วกด
Chat, eh?
ซื้อ item
Need to keep busy.
ซื้อทุก blueprint เอ้ย ซื้อทุก contract ที่เป็น Demolition กับ Lockpick เห็นไหม Demolition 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 แล้วเราจะลง contract พวกนี้นะครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยจะมีห้องที่มีรูปสัญลักษณ์ currency เป็นรูป Chaos Orb นะครับ ห้องเหล่านั้นเนี่ยปกติแล้วได้ Chaos Orb ประมาณห้องละ 2 3 Chaos เพราะฉะนั้น run หนึ่งใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับ เราสามารถหา Currency เป็น DY ได้ภายใน 1 ชั่วโมงนะครับในช่วงต้นลีกซึ่ง ทำได้ยากนะครับวนไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะพึงพอใจ นะฮะเพราะฉะนั้น ผมช่วยคุณได้แค่นี้สำหรับ League Start ถ้าใครดูคลิปนี้แล้วกังวลไม่รู้ว่าจะเล่นได้ไหม เข้ามาดูทั้งใน YouTube และ Twitch ตอนนี้ดูย้อนหลังได้หมดนะครับเข้ามาดูตอน League Start ผมเริ่มบิวนี้ไม่มีอะไรแตกต่างจากในไกด์เลย ไม่ improvise ใดๆทั้งสิ้นนะครับ คิดมาไว้แล้วว่าจะทำแบบนั้นทำตามนั้นแน่นอนก็มาเจอกันนะครับช่วง ตี 2นะลงคลิปนี้แล้วก็พักผ่อนนะครับก็มีคำถามอะไรทิ้งไว้นะครับแล้วก็เดี๋ยวภายในอาทิตย์หนึ่งก็จะมีการมาอัปเดตบิว ว่าเป็นยังไงต่อไปนะครับสำหรับ Energy Blade ลีกนี้แล้วเราเริ่มต้นด้วยสกิลไฟหรือที่ผมเรียกว่า Fire Starter 3.27 วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ